สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่าหน้าตีนบ้านครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะมาหายิงจอบยิงปลาคือเก่าครับ ผม กะมาเล่นน้ำอ้ายเพิ่นครับอ้ายเพิ่นตะข้าวอยู่กรุงเทพน้ำกันเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เราก็มีสองเราอยู่อิหยังก็อ้ายคนติดตามสามสี่แสนนะแม่สองเจ้าอะ
<laughs> โคกกลาง Channel ครับ
ครับผมก็ฝากติดตามเพิ่นน้ำแน่ครับผม
ฝากในเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มา มายามเพิ่นครับ ผมก็อยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละครับ บ้านก็ห่างกันประมาณโลสองโลครับ ผม ไปพี่น้องมึงพาหาไม้ครับไม้ก็ประมาณนะครับ ผม
กอบัวครับ
กอบัวกอยังนี่เนาะ
คือประคอขึ้นหลายอยู่ครับ
อืมไปปุ้ยไป โอ้ย ลงก่อนพี่น้องลงก่อนมันต่ำโพด ปลาขึ้นเมื่อหันนี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งมันเห็นหนุ่มบ้านปลา มันต่ำมันต่ำ มันมีหม่องบังอันต่ำแล้วมีหม่องบังกับใครอยู่ โอ้ย ตัวของใหม่คือมือมันฟ้าล่ะ ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเสื้อที่ได้ หาอยากหากินก็ได้ บ่แม่นสิเห็นแต่ยิ่งปังปังเลย เบิ่งเบื้องหลังมันพู้น สิโดดลงซะบ่ล่ะเนาะ ลงแบบท่าซ่าน นั่น โอ้เหยียบหยังละบาด เอ้อ เปลี่ยนต้นไหมพี่น้องเปลี่ยนต้นไหม โอ้ มามาเอาต้นข้างกันนี่แหละครับ นี่ต้นคูนนี่เพิ่นมา ต้นคูนหรือต้นดูวะ ต้นไหนตีว่า ต้นคูน ต้นคูนมาวะ เดี๋ยวนุ่มบ้านปลาเบิ่งทำเลวันพี่น้อง ต้นคูนบ่ ต้นคูนคือสิบังก็ไผ่แท้เอาต้นดูต้นดู โอ้โหโห คือเป็นต้นโอ้ปลาขึ้นแล้วบ่ เป็นน่าขึ้นยากเหรอจ้า เบิ่งเอาชีวิตนายพรานพี่น้องเอ้ย มือน่ะกระตัวกงใหม่บ่อนได้ย่างเวียนนี่ ง่ายถ้ากุ๊กนี่ปลาบ่ได้เห็นขึ้นแน่นอน เออ หม่องนั่งบ่มีแล้วบาด สิยืนพอได้ได้พอชั่วโมงบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันปลาหาทำเลดีก่อน กูมาอย่างวะกูยังกูได้มองนั่งดีแล้วมึงเห็นปะ ดีละ มึงละแบบนี้ เป็นยิ่งเป็นคางอยู่เทึงทีละ มา บ่ใหญ่อีกแล้วพี่น้องบาดได้มองนั่งแหละ เออ ลงดูสิแม่มันขึ้นของใหม่แหละ ไปพี่น้องไป ยังไปเบิ่งป่าเนี่ยมันขึ้น นมบ้านป่าเศร้าเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนดู อดขาเอานี่ล่ะชีวิตนายพราน นี่แหละครับพี่น้องหลังจากหนุ่มบ้านป่าเปลี่ยนต้นใหม่มาเนาะ ตะเกาหนุ่มบ้านป่านั่งหันครับพ่อปลา คอใหญ่ครับมันขึ้นใส่มันตื่นครับมัน มันก็สูงเติบอยู่ตอนมันเปลี่ยนเนาะครับถ้ามันต่ำ มันต่ำถ้ามีหมองบังมีเฟื่อยมีหยังกับไข่อยู่นั่นอยู่ต้นจานครับก็เลยได้ใหญ่มานี่ครับ มันใหญ่มาต้นดูแหละ ตอนหนุ่มบ้านป่าขึ้นไม้ก็ประมาณนี้ครับหน้าไฟห่าง ครับผม ขึ้นต้นสูงก็ได้เปรียบครับในแนมเบิ่งไก่ โอ้ ปืนลูกกรดน้อมก็ยิงไก่อยู่แล้วล่ะ ครับเป็นไม้กอบัว ไปได้มองดีแล้วพี่น้องบันแต่ว่ามองนั่งนั่งยากจังหน่อยเนี่ย จักสินั่งเดี๋ยวซ้ำไหนดอกเนาะครับเนาะติดตามกันไปครับผมสิหมานบ่หมานมื้อนี้ ถืออยู่พี่น้อง ปีนลงละ อยู่ซื่อนี่เนาะจำซอยนมบานปลายเด้อ นานสิแม่นอยู่ขาวๆครับผม มันอยู่เลิกก็เลยยิ่งรวดฝากล้องก็ตกน้ำจักสิงุมหาเห็นบ่เห็นนกพี่น้องเอ้ยนี่ ฝาหน้ากล้องครับผม ตกน้ำโอ้ย จักสิงุมหาพ่อบ่พ่อครับ ตกลงนี่ล่ะซื้อใต้ตีนนุ่มบ้านป้านี่ ไปยังไปเบิ่งยามงุมล่ะครับผมเฝ้าอยู่เท่าก่อนเนาะซ้ามันขึ้นมันสิ ซ้ามันขึ้นบ่อยากลงไปกวนน้ำ โอ้ยลงก่อนพี่น้องเอ้ยมัน ประคอขึ้นลงก่อนทำข้าจะเปิดกล่องใส่พร้อมล่ะ เห็นว่ะอยู่นี่ก็ขึ้นมื่อหันนี่ ตัวมื่อหันเนี่ยจักสิกล่องจักสิทายท่านบ่ท่านเนาะเพราะว่ามันขึ้นมาแบบฝ่าๆแล้วพี่น้องคือจังใจมันสิขาดนี่ล่ะ ขึ้นแล้วปุ๊ด งาบแล้วก็ลงเลย เบิ่งตัวไม้พี่น้องเบิ่งตัวไม้ ปลาขึ้นอยู่ โอ้ย ปืนลักลั่นพี่น้อง ปลดเซฟออกมันมือไปไกลมันยิงยากเนาะมุมมันยิงเบิ่งดิเลย นี่มองนุ่มบ้านป้านั่ง โอ้ยมาสิได้เถอะเนาะบัดเนาะ โอ้ย ปลดเซฟออกแล้วปืนลั่นป่วงรถ โอ้ยตัวแบบใหญ่มือเนี่ย โอ้ย มันมันอันนั้นน่ะ อ่าหลับมือมันไปแตะอยู่ไกลถามันมันอวยยากพี่น้องที่หลังนุ่มบ้านป้ากับเบียดมันเนี่ย มันขึ้นอยู่ซื่อมือหันละมือหันนี่ โอ้ย เสียดายแท้ว่ะ โอ้ย ปลาขึ้นดีมันยิงบ่ได้ ไปไปพี่น้องกันมึงทำไม ถือบ่จ้า ถืออยู่ถืออยู่ นั่นละมึงหันกูก็ยิงอยู่หันตัวเก่าหรือตัวใหม่วะ พี่น้องหนุ่มบ้านป่าลงก็ได้บาดนี้เด้อ ยากสิมันบ่มัน
เอาลงพุละโตไว้สิหมานก็กัน
เออลงผู้ละตัวอันอยู่หันน่ะปืนมองปืนลั่นครับ ว้าวได้ปิ้งแล้วพี่น้องได้ปิ้งแล้ว บ่ บ่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้ โธ่ ได้กินข้าวเที่ยงแล้ว นี่ พุ่น เป็นไงพี่น้อง เอา ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่ พุ่นเบิ่งไอ้แล้วเนี่ยพุ่น ไอ้น้ำ เจ้าตรงมุดเนี่ย พี่น้องไง พี่ปลาคอซ้ำกันกับหนุ่มบ้านป่า โอ้หนุ่มบ้านป่าใหญ่กว่าจังนี่อยู่พี่น้อง ไว้หันโตกันไว้หันโตกันเบิ่งตัวปลา เนี่ยกำลังลงดู นี่ไปทายสิหัวมันขากไหล มันจะเป็นการ อย่าได้ไอ้ตัวนั้นใหญ่เด้ โว้ กูมุดลงไปอัน น้ำเขียวขย่าอยู่ว่ามันเขียวขย่าดอกอิหยังกว่า ปีนทองละงางอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ขวามือเจ้ายังไง ตัวนั้นตัวใหญ่ตัวนี้ร่อง ครับพี่น้องนุ่มบ้านปลาลงซอยไอ้พันควัน
โอ้หมดเขา
สิว่าตัวแล้วลงงุ่มอีกหน้าผู้หญิงคือบ่ลงงุ่มมันเถือกสิว่าอีก โอ้ย ปาด อีเฮ้ยแล้วมันโอ้ แห่งผู้เตี้ย มาเอาตีนเหยียบเอาเหยียบอะไรได้ดิเอา บัวน่ะคุณละเว้ย นี่ละอยู่นี่ละ มุนหันจม โถ่ บ่เห็นเลยไอ้
มันหันหัวไปทางไหนตอนนี้
นี่ซื่นแล้วมันเปลี่ยนมาแล้ว
อืมแต่ว่าน้องไปมันบ่เห็น
โอ้ผมฟูผมฟูเอาตีนงุ้มเอาน้ำมันคุณเลย เอา เบิ่งน้ำพี่น้องน้ำ
โอ้
ใช่ละ โอ้ ไปเบิ่งไอ้ความเมื่อยวะ ใจใจบ่ยาวคือเก่าแล้วสูบยาไร โอ้ มันคุ้นแล้ววะสมุดตะแหลกคืออยู่ นี่แหละคันมองมันหก มุดไปบ่ได้ขึ้นห้องเก่า มาผู้เดียว ห่วย หนุ่มบ้านป่าเคยได้พี่น้องมาผู้เดียวนี่ มุดขึ้นไปไปหนาเรื่อยหน้าบริมุดอยู่ห้องเก่าหน้า โผล่ขึ้นมาหัวซุบเครื่องง่วงซุ่ม ทำมันอีกสามสามวิหรือสองวินี่ หนุ่มบ้านป่าบ่ได้เห็นหน้าพี่น้องหรอกครับ ครับพี่น้องกินข้าวกันเด้อบาดนี้เด้อโอ้ยยิงปลากันนี่ละได้โต๊ะ งุ่มมาตัวใหญ่ๆบ่ได้ครับผม
แม่นเบิดเนี่ยบ่ได้ปลาทู
อืมปลากับพอดีเผาครับผม ของไฟเฮาเผาก็ได้ กะประมาณปลานี่เฮากะได้ปลาคอตัวหนึงกับปลาทูครับผมนี่มันขึ้นใส่อยู่นุ่มหันปลากับพอดี ได้กันนี่ปลาหมึกกะ ก็คือกันครับปลาหมึกนี่เขาลี่หันนี่ นี่เขาลี่อยู่นี่แหละครับผม <laughs> มามากินข้าวพี่น้องพี่น้องครับ เบิ้งคือบ่พากันกินมื้อนี่ก็บ่ต้องล้างพี่น้องมันจังแซ่บมันจังลูกทุ่ง วิตามินก็จังบ่หาย นี่กินปลาหมึกลงรีเฮานี่
มากินข้าวปลาแล้วครับ
อืม อืม เอาพี่น้อง นุ่มบ้านปลามีข้าวเขาข้าวน้ำกัน เพื่อนหมานี่แบบ ถือครับผมเห็นบ่ปีนทองลงหัน นั่นละตื้นๆเลย คือสิงุมได้อยู่ดอกพี่น้องบ้านนี่ อือ หืมเมียนห่อเขาห่อน้ำแล้วมันอยู่ครับ ขาวขาว ถืออยู่โว้ยอยู่บ่น้อ ลมพัดวีวีอยู่ เสดิดย่านบ่อยู่อีกอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้เด้อจักสิจังไดเด้อจังไปเบิ่งครับยามงุม เสดิดแม่นั่นล่ะอยู่ซื่อนั่นล่ะ จากประสบการณ์มาสิบ่อยู่ตัวนี้ โอ้ย ลมแกงวีวีอยู่ ทั้งกงใหม่ก็ได้โอ้ ปลาคอขึ้นดีครับปลาคอใหญ่ขึ้นใส่เหมือนกันยิ่งบ่ทัน ไปไปพี่น้อง จังเบิ่งบัดยามงุ่มพุ่นล่ะครับ พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ตัวนี้นี่ขาวล่างอยู่นี่ ได้ล่ะงวด ครับผมหัวซุปอยู่นี่ นี่ตัวนี้มันอยู่ ปืนดาดปืนดาด ปืนดาดพี่น้องปืนดาด ครับผม หามาเพิ่งนู่นล่ะ ด้ามผ้าพี่น้อง น้ำผ้า นุ่มบานปลายิ่งมีเทิงพุ่นเนาะ มองนี้มันคือสิเลิกอยู่พี่น้องสีบ่ได้ถอดเสียซะบ่ ยับมาเสียยับมาใกล้ โอ้ยแหงบ่อยากโตมันแหงใหญ่ เนี่ยอยู่นี่น้ำก็บ่เลิกได้ล่ะตัวนี้ครับ มานี่เสี่ยวมานี่ย่างมาพี่
ขึ้นไปพุ่นบ่
เออย่างมาดงมาดูนี่มันเห็นตัวปลาอยู่นี่ มึง ถอดเกิบมึงแม่งมานี่ได้อยู่บ่
เดี๋ยว
เกิดพันเบิ่งว่ามันอยู่ลักษณะใด
อึ๊บ
ถอดมาดูเกิดมึงนี่ย่างมานี่นี่
อึ๊บเลิกบ่
นี่นี่พยานเลิกได้มึงเปียกได้นั่น
อึ๊บ
เบิ่งเอามานี่มานี่มาอยู่หันละ เบิ่งเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆนี่ มันต้องลงทุนนะพี่น้องอืมเบิ่งเสียให้เบิ่งนี่เด็ดๆเออ โอ้ย จังสิล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อที่อนุบ้านป่าสิได้คลิป ให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ครับผม ลักษณะป่าเนาะ นี่แหละจังเทื่อมันถือกมันก็ถือกอยู่พี่น้องว่าบ่มั่นใจว่ามันถือกเห็นบ่ผู้เห็นบ่อยู่ในน้ำแห้งตัวใหญ่ พูด นี่แหละครับปลาหัวซุบอยู่นี่แหละนี่น้ำเพียงนี่ นี่แหละลักษณะตัวปลาเบิ่งเสด็จเบิ่งที่ละอยู่ในน้ำมันขยาย ก็มันยิ่งบ่อยากถึงครับต้องยิ่งรอดท้องมันเนาะ ครับผมเห็นบ่นุ่มบ้านป่าบอกอยู่ทั้งใหม่ว่ามันสิบ่ได้มันก็ได้อยู่ นี่แหละครับมึงเถื่อก็บ่ได้มันมึงเถื่อ พูดนะปืนดาดหัวเกล็ดแตกไปพี่น้อง ครับ นี่นี่คันมันอยู่ลักษณะสิเนาะนี่ คันเขายิงอยู่ผมแล้วคันเขายิงอยู่มองมองมุมอ้ายเพิ่นเนาะ เอ้าคือบ่น่ะ นี่ครับผมมันก็แสงหักเฮครับตามสูตรวิทยาศาสตร์แล้วครับแสงมันหักเฮ อืมเขาก็ยิ่งหลอดทองมันหลอดจังสิครับเร่ง เร่งหลอดทองมันจังสิเนาะนี่ซื้อนี่จังสิล่ะมันจะเป็นปลาตัวจริงปลาตัวปลอม เสี่ยวมันคือคูณสามผุด
อ๋อข่อยซูมข่อยว่า
โอ้ย
ซูมอยู่สิ
มึงสู้มึงเอามือมึงหลุดก็ได้ จับเอา ลงมายังไง ถ้าพี่น้องนุ่มบ้านป้าก็ได้นี่แหละ
เดี๋ยวนะ
ซุ่มก็เอามือหูดขึ้นก็ได้แตะหมองกลางมาได้ฟังหมอนี่แหละครับผม มันนี้ก็ได้มันนี้ก็ได้ สามตัวครับ ตัวหนึ่งกับปิ้งสู้กินตัวใหญ่เห็นหมอหมานพี่น้องปืนลั่นก้อนซ้ำเห็นในคลิปล่ะ เอาเดี๋ยวนุ่มบ้านป้าล่างต้นล่างโถพี่น้องเอ้ย โอ้โหยังไงอยู่ เบิ่งนั่นล่ะปิงเขาเลยไปพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้ก็ คือสิมีซ้ำนี่แหละครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้หนุ่มบ้านป่าเนี่ยเนาะ เพื่อที่ได้ก็จังสิล่ะพี่น้องไปพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ